สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านโดยวันนี้สถานการณ์หลายต่อหลายเรื่องนั้นก็ยังคง top form ไม่หยุดยั้งเหมือนเดิมนะครับเรื่องของการจับกุมป้าเป้านั้นก็ต้องติดตามอีกทีว่าวันพรุ่งนี้นั้นจะได้รับการประกันตัวหรือไม่อย่างไรนั้นก็ต้องจับตามองนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดรู้สึกว่าศาลจะปิดนั้นก็เป็นที่อัปปีเหลือล้นหรือเปล่านั้นก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยชายหญิงชราคนนี้นั้นอาวุธที่มีก็แค่ปากนะครับท่านผู้ชมโดยไม่ต้องใช้สับประโคงหรือว่าโทรโข่งเลยก็สามารถที่จะสวดพวกตำรวจหรือว่าคอฟออะไรได้อย่างมันมือมันติงอะไรทีเดียวนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้มีการออกมาบอกของทางฝั่งพวกตำรวจอะไรพวกนี้บอกว่าป้าเป้านั้นมีอาวุธนะครับจะทำร้ายพนักงานอย่างงู้นอย่างนี้ก็ไม่ทราบว่ามันเอาสมองส่วนไหนมาคิดนะครับท่านผู้ชมโดยเป็นป้าคนหนึ่งซึ่งป้าคนนี้นั้นมีเลือดนักสู้อยู่ในหัวใจอย่างเต็มเปี่ยมกันเลยทีเดียวครับท่านโดยสู้มาตั้งแต่สิบสี่ตุลาหนึ่งหก หกตุลาหนึ่งเก้าพฤษภาสามห้าแล้วก็ปีสี่เก้าปีห้าสองปีห้าสามนะครับท่านผู้ชมรวมถึงปัจจุบันนั้นก็โดนรวบตัวไปก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมว่าพวกตำรวจนี้มันจะเล่นทุกวิธีแล้วก็น่าจะเป็นแบบนี้ครับท่านส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือต๊อดปิติ ภิรมย์ภักดีนะครับท่านผู้ชมทายาทของสิงห์คอร์ปอเรชั่นหรือว่าเครือบุญรอดนั้นตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะงานเข้าแล้วครับท่านหลังจากที่เมื่อวานนั้นต๊อดปิติรู้สึกว่าจะอดรนทนไม่ไหวออกมาโพสต์โดยระบุบางช่วงบางตอนว่าโดยผมว่าผมจะไม่ลงแล้วนะแต่สงสารคนไทยสบคพูดโคตรชัดว่าวัคซีนจะทำให้จำนวนคนตายลดลงแล้วทำไมถึงเลื่อนทำไมถึงฉีดไม่ได้ตามเป้าวัคซีนหายไปไหนรักกันมากๆหน่อยสิเตือนไว้ก่อนมาด่าเตือนไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดด่ามาก็จะด่ากลับนั้นหมดความอดทนแล้วเหมือนกันตอนนี้ไม่ต้องชื่นชมหรือมาซื้อของบริษัทผมผมแค่ทำหน้าที่คนไทยคนหนึ่งที่อยากจะเห็นสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมโดยบางช่วงบางตอนนั้นก็ไปสะดุดหูไอ้ศรีสุวรรณนะครับท่านผู้ชมตอนนี้มัน return กลับมาอีกแล้วไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันโดยประโยคที่อาจจะทำให้ต๊อดปิตินั้นโดนจ่อยืดร้องใส่ศรีสุวรรณนี่ก็คือผมหวังว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้นแต่ไม่เลยเลวลงทุกวันผมก็รู้จักนักการเมืองอยู่เยอะพวกเขาก็น่าจะรู้จักผมบ้างผมไม่ได้ท้าทายนะแต่ถ้าเกิดมาผมก็เอาและด่านหน้าต้องจับฉลากเพื่อจะได้ฉีดบางโรงพยาบาลต้องใช้วิธีผสมผสมน้ำเพื่อฉีดให้ครบคนนะครับท่านผู้ชมประโยคนี้เลยโดยบางโรงพยาบาลใช้วิธีผสมน้ำเพื่อฉีดให้ครบคนโดยผมขอสละตัวเองเป็นกระบอกเสียงให้กับพวกเขาครับและเมื่อผมเอาจริงก็คือเอาจริงนะครับท่านผู้ชมก็ส่งผลให้ศรีสุวรรณนั้นไม่ทราบว่าไปหนักหัวกระบาลมันหรือเปล่าก็ได้ออกมาทำการจะไปยื่นเรื่องนะครับโดยบอกว่าเนี่ยเป็นการโพสต์ให้ก่อให้เกิดความตื่นตระหนกแก่ประชาชนและเป็นที่สงสัยกันว่าวัคซีนที่แพทย์หรือพยาบาลกำลังฉีดให้ประชาชนเพื่อป้องกันอะไรต่างๆนานานั้นอยู่ในขณะนี้นั้นมีการผสมน้ำในบางโรงพยาบาลเพื่อฉีดให้กับประชาชนโพสต์อะไรของมันนี่ก็ยาวเฟื้อยนะครับของศรีสุวรรณนี้โดยเหตุนี้ครับท่านศรีสุวรรณจันทร์อะไรก็ไม่อาจแน่ใจจำนามสกุลไม่ได้จึงจะนำความไปร้องต่อกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดหรือว่าปอทที่ศูนย์ราชการ ในวันศุกร์ที่ สิบสาม พรุ่งนี้นะครับท่านผู้ชมเพื่อแจ้งดำเนินคดีเอาผิดตามครรลองของนักกฎหมายส้นตีนส้นเบื้ออะไรของมันนี้ต่อนายต๊อดปิติเพื่อให้เป็นเยี่ยงอย่างในสังคมต่อไปนะครับท่านผู้ชมโดยศรีสุวรรณจันทร์อะไรนั้นผมนำจำนามสกุลไม่ได้โทษทีด้วยเว้ยเฮ้ยจำไม่ได้จริงๆก็ออกมาหิวแสงไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมไอ้มือที่มันยืนชี้อยู่นี้ไม่ทราบว่าจะเอาไปยัดหัวรูจมูกมันหรือเปล่านั่นก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านเพราะว่ายังไม่ได้มีรายงานการแจ้งเข้ามาก็สรุปคือออกมาลิ้วล้อหรือเปล่านั่นก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้สถานการณ์ของป้าเป้านั้นก็รู้สึกว่าจะ top form ไม่หยุดยั้งครับท่านแล้วก็ตอนนี้ได้รู้สึกว่ามีการขนานนามใหม่เป็นพระมหาเทวีป้าเป้าอะไรสักอย่างนั้นก็ฮือฮากันในโซเชียลออนไลน์นะครับท่านผู้ชมแต่ก่อนจะไปเรื่องป้าเป้านั้นตอนนี้มาที่ไอซิจ้าก่อนครับท่านหลังจากที่ครั้งก่อนนั้นได้ลงไปนอนซ้อมตายในโลงศพผมก็อุตส่าห์ดีใจเล็กน้อยถึงขนาดหนักว่าเอ๊ะทำไมมันรีบตายอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวเอ๊ะทำไมไม่มีพระไม่มีตาลปัตรมานั่งสวดอิติปิโสภควากุศลธรรมานี้นะครับท่านหลังจากนั้นไม่นานมันก็ฟื้นออกมาจากหลุมศพครับท่านไม่ทราบว่าไปหิวแสงกระหายแฟดมาจากไหนแต่อันนี้ออกมาอีกแล้วครับท่านศิระหลังจากครั้งก่อนนั้นวิ่งทะลุเมนอันนี้ศิระจวกยับม็อบทำคนป่วนโดยคนจ้างก็วิปริตคนลงลงมือก็วิปลาสคนร่วมก็โง่นะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้นั้นก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรบอกว่าคนร่วมก็โง่ให้จูงจมูกเป็นควายนะครับท่านทำให้ผมนั้นหวนนึกไปถึงม็อบของกปปสเมื่อสมัยชั่วนาตาปีนั้นโดยไม่ทราบว่านี่มันจะตีหัวกระทบคาดไปถึงม็อบนั้นหรือเปล่านะครับโดยสีจ้าครับท่านจวกยับม็อบป่วนเมืองคนจ้างก็วิปริตอุ้ยแต่แล้วแต่แล้วคนจ้างคือใครผมยังไม่รู้เลยเนี่ยไอคนลงมือก็วิปลาสส่วนมึงไอ้นักโทษนั่งลงไอ้ไม่ใช่ไม่มีไว้เฮ้ยโทษโทษส่วนไอ้คนร่วมก็โง่ให้จูงจมูกเป็นควายนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ไม่ทราบว่าเขาหมายถึงตัวเขาเองหรือเปล่าประชาชนชอบร้องเรียนมาบอกว่าศิลาจะพูดถึงตัวเขาเองผมก็ต้องบอกว่าถูกต้องเลยไม่ใช่ ไม่ถูกต้องหรือจะถูกต้องนั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าตอนนี้นะมันจะออกมาหิวแสงกระหายแฟดไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันส่วนอีกอันนึงสิจ้าซัดม็อบพฤติกรรมคือฆาตกรจี้ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายเต็มที่ศิระจากครูมานิตแก่เลอะเทอะหมิ่นตำรวจหวังหาเสียงกับม็อบจ่อเชิญคุยกันมาธิการต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมก็เป็นการออกมาจากอีหอกหิวแสงครับท่านก็ข้ามผ่านมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้จะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ใจตอนนี้หลังจากที่มีการปะทะเดือดนั้นระหว่างม็อบกับพวกคอฝอนั้นไม่ทราบว่ามันจะใช้ความรุนแรงเพื่ออะไรนะครับท่านผู้ชมแต่หลังจากที่มีคอฝอบางตัวนั้นได้รับการบาดเจ็บหรือจะไม่บาดเจ็บนั่นก็เลดดิตบีไปก่อนแต่อันนี้ประยุทธ์ครับท่านส่งตัวแทนเยี่ยมตำรวจเก้ารายโดยบาดเจ็บจากการคุมม็อบเสียใจชุมนุมทำประโยชน์ไอ้ทำประชาชนเดือดร้อนทรัพย์สินเสียหายนะครับท่านผู้ชมมันก็ยังคงออกมาไม่หยุดยั้งครับท่านสำหรับ แปดหมื่นสี่พัน เซลล์นี้โดยประชาชนทั้งหลายนั้นก็ออกมาขับไล่กันทุกสารทิศนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าผมจะไปห้ามประชาชนได้อย่างไรในเมื่อผมก็อยากจะร่วมไล่ด้วยเหมือนกันนั้น ก็ต้องติดตามครับท่านโดยโอ้โหเสียเขียนซะสวยเลยเว้ยท่านนายกรัฐมนตรียังฝากความห่วงใยเจ้าหน้าที่อื่นๆอุ้ยก็ส่งอนุชานาคาสายไปนะครับท่านผู้ชมเป็นตำแหน่งรองกระโถนหรือเปล่านั่นก็ไม่อาจทราบได้ก็ต้องช่างกับแม่มันไปก่อนส่วนอันนี้บิ๊กอ้อส่งมอบขวัญกำลังใจจากบิ๊กตู่หรือไอ้เบื้อกตู่นั่นเองครับท่านอันนี้ชื่อผิดนะครับผมชอบอ่านผิดตอนแรกสะกดคำไม่ค่อยถูกเพราะว่าผมนั้นเก่งภาษาไทยไม่ค่อยเก่งภาษาไทยเก่งน้อยภาษาอังกฤษก็ไม่ได้เลยเนี่ยส่งของขวัญให้กำลังใจคอฟอที่บาดเจ็บจากประยุทธ์แล้วก็ให้ขอฟอในเหตุการณ์สิบอะไรสักอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมสิบสิงหานี้ก็เป็นที่ทุเรศสิ้นดีเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านในกลุ่มประชาชนทั้งหลายนั้นตอนนี้ก็ได้ออกมาลุมมาสวดอย่างไม่หยุดยั้งส่วนทางด้านของณัฐวุฒิใสยเกื้อครับท่านก็ได้ออกมาถามถึงคอฟอว่าเฮ้ยมึงเป็นเฮียอะไรมากหรือเปล่านั่นก็ไม่ได้ไม่ได้มีนะครับท่านผู้ชมแต่ถามว่าไมตรีนั้นหายไปไหนณัฐวุฒิใสยเกื้อถามคอฟอทำไมวิ่งใส่ประชาชนแบบนี้สิบปีก่อนพวกพี่พกตีนตบมาม็อบเสื้อแดงอยู่เลยนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นการออกมาจากณัฐวุฒิใสยเกื้อโดยพวกคอฟออะไรทั้งหลายแหล่นี้ก็ได้มีการกล่าวหาจากประชาชนนะครับท่านผู้ชมว่าทำรับใช้นายบอกว่านายสั่งนั้นก็มีบรรดาประชาชนทั้งหลายสาปแช่งไปยังนายของพวกเขาซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าใครเหมือนกันนั้นบอกให้รีบตายโหงตายหาไปนั้นผมก็อยากจะเดินไปบอกเขาว่าใจเย็นๆแต่ก็เดินไม่ไหวครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้ไม่ต้องห่วงแล้วหลังจากที่ป้าเป้าโดนจับไปนั้นก็มีการสรุปข้อมูลผู้ถูกจับกุมม็อบสิบเอ็ดสิงหาด้านป้าเป้าถูกตั้งข้อหาทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงานนะครับท่านผู้ชมหญิงแก่ๆหญิงชราคนหนึ่งซึ่งออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยอย่างไม่หยุดยั้งนั้นโดนตั้งข้อหาทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงานครับท่านก็ไม่ทราบว่าออกมาได้อย่างไรเอนี้มันไม่อายบ้างหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมโดยด้านนายนรเศรษฐ์นาหนองตูมทนายจากศูนย์ทนายสิทธิมนุษยชนหรือว่ากลุ่มของราษฎรนั้นที่เป็นทนายนั้นเปิดเผยว่าตอนนี้ผมอยู่กับป้าเป้าที่บชปสป้าถูกคุมขังไว้ในห้องขังกับน้องผู้หญิงอีกหนึ่งคนแล้วก็ถูกตั้งข้อหาร่วมกันทำร้ายเจ้าหน้าที่ตะกรวดเอ้ยไม่ใช่ทำร้ายเจ้าพนักงานโดยใช้อาวุธนะครับท่านผู้ชมโดยมีหรือโดยใช้อาวุธและอื่นๆตำรวจจะควบคุมตัวไว้สองคืนและจะนำไปฝากขังที่ศาลอาญาคือวันพรุ่งนี้ซึ่งก็คือวันศุกร์ที่สิบสามนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามต่อไปว่าไอ้ศุกร์สิบสามนี้จะมีอะไรอาถรรพ์อาถรรพ์อีกหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านแต่ที่แน่ๆหลังจากที่จะศุกร์สิบสามหรือว่าศุกร์สิบสี่ศุกร์สิบห้านั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ว่าวันพรุ่งนี้มีม็อบอีกแล้วครับท่านโดยอันนี้ทะลุฟ้าต่างจากศิลาทะลุเมนครั้งก่อนนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องนะครับท่านผู้ชมและตอนนี้หน้าผมก็มืดไปขึ้นทุกทีแล้วก็ต้องขออภัยด้วยโดยนัดวันพรุ่งนี้อีกแล้วสิบสามสิงหาอันนี้ไม่ได้มายุยงปลุกปั่นครับท่านแค่จะมาบอกว่าถ้าเกิดประชาชนจะไปนั้นต้องเช็คเส้นทางให้ดีนะเดี๋ยวเส้นทางการจราจรติดขัดแล้วอาจจะทำให้ท่านเอ่อคารากระสังได้โดยนี้โพสต์ทูเดย์ส่งเข้าประกวดม็อบทะลุฟ้านัดชุมนุมสิบสามสิงหาอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแล้วก็เดินไปบ้านไอ้เบือกตัวไม่ใช่โอ้ยอีกแล้วขอโทษโดนไปบ้านประยุทธ์ครับท่าน โดยศุกร์สิบสามไล่ล่าทรราชเออณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเกาะพญาไทสิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปนะครับท่านผู้ชมโดยประชาชนทั้งหลายนั้นก็ระวังกันไว้นะเผื่อรถจะติดก็ต้องบอกไว้ก่อนครับท่านเดี๋ยวแม่มึงมันจะหาว่าผมมายุยงปลุกปั่นอีกโดยนัดเจออนุสาวรีย์ชัยแล้วก็เดินคล้องแขนไปบ้านนายกนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามอีกทีว่าจะมีการออกมาใช้มาตรการบ้าๆบอคอแตกหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่เหมือนว่าประยุทธ์นั้นทำการให้ท้ายคอฟอหรือเปล่าได้มีการส่งตัวแทนซึ่งก็เป็นริ้วล้อหรือเปล่านั้นก็น่าจะใช่นะครับท่านผู้ชมไปยื่นดอกมุ้งดอกไม้ให้โดยการกระทำแบบนี้ทุเรศหรือเปล่านั้นประชาชนเขาพูดมานะผมก็ช่างกับแม่มันไปก่อนครับท่านสำหรับเซียน Google นั้นส่วนอันนี้ก็จับได้แล้วสองมือเผารถควบคุมผู้ต้องหาสรุปม็อบสิบเอ็ดสิงหาตะกรวดเจ็บสิบเอ็ดนายเอ้ไม่ใช่ตำรวจเจ็บอะไรก็ช่างมันไปก่อนแล้วก็เผารถวอดแปดคันทุบป้อมสิบสองแห่งนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่าเป็นการจุดๆเองหรือว่าจุดๆไม่เองนั้นผมก็ไม่อาจแน่ใจต้องหาหลักฐานเพิ่มครับท่านเพราะว่ามันจะมีการสับไก่กาหลอกคอไหลหรือเปล่านั้นก็ต้องติดตามอีกทีส่วนตอนนี้ป้าเป้าครับท่านหลังจากที่ได้เดินขบวนทะลุฟ้าเอ้ยไม่ใช่ได้ไปร่วมกับม็อบต่างๆนานานั้นและตอนนี้ก็ได้จับไปนั้นก็ได้มีการสรรเสริญป้าเป้ายกเป็นมหาเทวีป้าเป้าอะไรสักอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมโดยป้าเป้าคือใครสาวสูงวัยสู้ชีวิตเครื่องต้านรัฐประหารเครื่องด่าหน้านิ่งครับท่านจากเสื้อแดงสู่เครื่องด่าขวัญใจชาวม็อบโดยหากคุณกำลังสงสัยว่าป้าเป้าคือใครนั้นคลิปนี้อาจจะมีคำตอบนะครับท่านผู้ชมโดยในเวลานี้นั้นป้าเป้าเป็นที่รู้จักอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวครับท่านหาได้น้อยมากที่จะไม่มีใครรู้จักเธอนั้นโดยผู้ได้รับฉายาพระมหาเทวีเป้าเอ่อเครื่องด่าอันทรงพลังเมื่อมีได้เปิดแล้วยากที่จะปิดลงนะครับท่านผู้ชมโดยอันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่ายิ่งกว่าลำโพงบลูทูธชั้นดีอีกถ้าเกิดสมมติเครื่องด่าหน้านิ่งของเราทำงานนั้นซึ่งก็คือป้าเป้านั้นถ้าเกิดสมมติเครื่องด่าสตาร์ทติดนั้นก็สรุปคือยากที่จะปิดลงได้นะครับท่านผู้ชมเสียงยิ่งกว่าสิบแปดหลอดนั้นก็ส่งผลให้พวกตำรวจทั้งหลายแหล่นั้นโดนด่าอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนั้นก็ทำให้ถูกใจประชาชนทั้งหลายอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมโดยมีม็อบที่ไหนจะเจอป้าเป้าที่นั่นโดยป้าเป้าหรือพระมหาเทวีเป้าหรือนางวรวรรณแซ่อั้งสาวสูงวัยอายุหกสิบเจ็ดเครื่องด่ามหาบาลัยขวัญใจชาวม็อบในปัจจุบันนะครับท่านผู้ชมโดยได้ปรากฏตัวจนกลายเป็นที่รู้จักครั้งแรกจากเหตุการณ์ชุมนุมบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเมื่อวันที่สิบหกมกราคมที่ผ่านมาโดยมีภาพปรากฏตัวแล้วก็ทำชาวม็อบตาตึงนะครับท่านผู้ชมจนสามารถจำเธอได้และกลายเป็นที่กล่าวขานจนถึงทุกวันนี้นะครับท่านผู้ชมไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวเรียกว่าชั่วนาตาปีเลยก็ว่าได้โดยคือภาพที่เธอใช้มือกำแล้วก็ฟาดไปที่เป้าของตำรวจนะครับท่านผู้ชมหรือว่าไปบีบลูกอะไรสักอย่างนั้นของพวกตำรวจนั้นนายหนึ่งทำให้มีการแชร์ต่อไป วงกว้างและกลายเป็นที่รู้จักนะครับหลังจากเมื่อวานนี้ก็โดนจับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ต้องติดตามอีกทีแต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ป้าเป้าออกมาเข้าร่วมการชุมนุมย้อนไปเมื่อสิบสี่ตุลาหนึ่งหกสมัยที่ยังเป็นสาวแรกรุ่นวัยสิบเจ็ดก็หนีออกจากบ้านมาอยู่ แถวสะพานวันชาติกรุงเทพป้าเป้าได้อยู่ในเหตุการณ์ที่นักศึกษาวิ่งหนีลูกปืนอะไรต่างๆนานานั้นมาบ่อยครั้งนะครับท่านผู้ชมแต่ครั้งนั้นเธอไม่ได้เข้าร่วมอะไรต่างๆนานาก็บอกไว้ด้วยบางช่วงบางตอนแล้วก็ปีสี่เก้าพระมหาเทวีเป้าได้เข้าร่วมกับกลุ่มเสื้อแดงหลังจากที่เผด็จการมายึดอำนาจรัฐประหารจากทักษิณชินวัตรไปล่าสุดป้าเป้าก็ได้เข้าร่วมชุมนุมกับคณะราษฎรนะครับท่านผู้ชมและร่วมอุดมการณ์ทางการเมืองที่แน่วแน่ในการล้มระบอบเผด็จการแม้เธอจะจบเพียงป สี่เป็นเพียงแม่ค้าขายผลไม้ไปพร้อมๆกับการเรียกร้องประชาธิปไตยแต่เธอก็ไม่เคยย่อท้อในการเรียกประชาธิปไตยให้กับประชาชนทั้งหลายครับท่านรวมถึงคนที่อายุน้อยกว่านั้นโดยป้าเป้าก็ได้มีสารออกมานะครับท่านผู้ชมแต่สารที่ว่านี่ไม่ใช่สารเข่งขายแต่อย่างใดแต่เป็นการเซ็นด้วยลายมือแล้วก็เขียนออกมาจากที่คุมขังวันนี้ที่อยู่ในสอนอนี้โดยบอกว่ายายคิดถึงทุกคนแล้วต้องเจอกันแล้วเราต้องเจอกันอีกยายอยู่สบายดีเราต้องสู้จนกว่าจะหมดลมหายใจจากป้าเป้าก็เซ็นชื่อออกมานะครับท่านผู้ชมก็แจ้งเข้ามาวันนี้ได้เลยแต่ว่าตอนนี้ปัญหาเรื้อราก็คือว่าภาพแม่มึงก็ไม่ชัดอีกนะครับก็เอาเป็นว่าออกมาประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่าต้องทำอย่างไรให้ภาพมันชัดนั้นต้องติดตามอีกทีโดยก็ออกมาประมาณนี้ก็ต้อง สรรเสริญในความกล้าของป้าเป้าอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวครับท่านส่วนมาที่กลุ่มทะลุฟ้าอีกสักแป๊บนะครับท่านผู้ชมกลุ่มทะลุฟ้าไม่ใช่ศิลาทะลุเมนนะครับท่านนั้นช่างแม่มันไปก่อนโดยทะลุฟ้าประกาศชุมนุมอีกวันศุกร์นี้ซึ่งก็คือวันพรุ่งนี้นั้นสิบศุกร์สิบสามนะครับท่านผู้ชมยืนยันประเด็นประเด็นเดิมไล่ทรราชติดตามความเคลื่อนไหวเพื่อวางแผนการจราจรทางเพจทะลุฟ้าได้เลยก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมโดยกลุ่มทะลุฟ้าก็ได้บอกว่าอุปกรณ์ป้องกันโควิดวงเล็บจำเป็นอย่างเร่งด่วนนั้นที่เอามานั้นก็คืออุปกรณ์สำหรับเตรียมรับมือความรุนแรงจากรัฐแล้วก็หน้ากากกันแก๊สกระสอบป่านชุบน้ำแล้วก็ถุงมือถุงสีแล้วก็ลำไยบวกมังคุดนะครับท่านผู้ชมพอบอกว่าลำไยบวกมังคุดนั้นทำให้ผมนึกถึงพลเอกประยุทธ์เลยแม่มึงเอ้ยไอเดียสมองฝังชิปนะครับท่านผู้ชมชิปที่ว่านั้นหายหรือเปล่านั้นก็ยังไม่แน่ใจแต่ที่แน่ใจ ได้มีการ โอ้ยจะพูดยังไงดีว่าเหมาเงาะเหมามังคุดนะครับท่านผู้ชมหนึ่งตันไปแจกประชาชนทั้งหลายที่อยู่ในโรงพยาบาลสนามป่วยโควิดนั้นก็แทนที่มันจะเอาเวลาไปซื้อวัคซีนวัคซีนมันก็เอาเวลามาซื้อไอ้พวกนี้นะครับท่านผู้ชมมังคุดละมุดลำไยบ้าๆบอๆคอแตกนี้ส่วนวันเกิดของเออลืมไปเลยครับท่านหลังจากที่เป็นวันเกิดวันเกิดของพลเอกประวิตรนั้นก็ได้พลตพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นะครับท่านผู้ชมออกมาอวยพรอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวบอกเฮ้ยป้อมมึงแก่แล้วนะเอ้ยไม่ใช่ไม่มีหรือจะมีนั้นก็ไม่อาจแน่ใจบอกว่าเฮ้ยแก่แล้วแน่ให้อยู่บ้านไปเถอะเดินไม่ไหวสภาพหมดแล้วโดยเสรีพิสุทธิ์ครับท่านอวยพรบิ๊กป้อมหมดสภาพเดินไม่ไหวเมื่อไหร่มึงจะตายกันสักทีไม่ใช่หมดสภาพเดินไม่ไหวกลับบ้านเถอะแล้วก็ถ้าจะโดนซักฟอกก็อย่าแพ้แค่พูดคำว่าไม่จริงนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ต้องโชว์ก่อนโดยผมอาจจะเห็นด้วยเอ้ยไม่ใช่เออเห็นด้วยดีกว่าก็เป็นอย่างที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์บอกนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเอ๊ะเมื่อไหร่นี่มันจะรู้เรื่องรู้ราวอะไรกับเขาบ้างสักทีนี้หวังว่าการอภิปรายรอบนี้นั้นถ้าเกิดจะไม่รีบลาออกไปนั้นก็อย่าบอกว่าแค่ไม่รู้ไม่รู้นะเว้ยเฮ้ยฟังอยู่อย่ายิ้มโดยไม่รู้ไม่รู้นี่ลามไปถึงเด็กประถมนะครับท่านผู้ชม ร้านลวงล้างช่องเด็กเล็กเด็กน้อยก็บอกว่าเอ๊ะมาถามผมพี่พี่พี่อะไรน้องทำไมมีอะไรกับพี่หรือเปล่าถามมานะบอกเฮ้ยทำไมนะมันไม่รู้อะไรบ้างเลยเกิดมามันเคยรู้อะไรบ้างหรือเปล่าเด็กถามผมมาแบบนี้นะผมก็ต้องแก้ข่าวนะครับท่านผู้ชมบอกว่ามันไม่เคยรู้อะไรเลยก็ let it be ไปก่อนครับท่านก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรส่วนตอนนี้มาที่สำนักข่าวเครือสลิมกันบ้างก็ได้ออกมาลงข่าวประมาณนี้นัดป่วนศุกร์สิบสามเอาอีกแล้วทะลุฟ้านัดป่วนนัดป่วนศุกร์สิบสามอื้อหืออื้อหือกับแม่มึงเหรอแต่ว่าไม่มีครับท่านโดยเอาอีกแล้วทะลุฟ้านัดป่วนศุกร์สิบสามอื้อหือประกาศสู้อย่างสันติเดินไปบ้านประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามต่อไปโดยพาดหัวซะนัดป่วนศุกร์สิบสามสุดท้ายประกาศสู้อย่างสันติอะไรนั้นก็มาจากสื่อสลิมลอดช่องนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าลอดช่องไหนแต่ว่าที่แน่ๆช่องผมนั้นไม่มีเครือสลิมอย่างแน่นอนครับท่านเพราะว่าผมนั้นโนสลิมก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมว่าประชาชนทั้งหลายนั้นจะเดินทางไปแห่ร้องกระเชิงร้องไล่พลเอกประยุทธ์อย่างไม่หยุดยั้งหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจว่าคนจะไปเยอะหรือไปน้อยแต่ที่แน่ๆวันศุกร์เอ้ยไม่ใช่วันอาทิตย์ที่สิบห้าสิงหาคมนี้นั้นณัฐวุฒิใสยเกื้อก็ออกมาประกาศแล้วนะครับท่านผู้ชมบอกว่าจะมีการจัดคาร์ม็อบรูปแบบใหม่โดยจากคาร์ม็อบไปคาร์ปาร์คจนกว่าประยุทธ์จะคาที่นั้นเราก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าประชาชนทั้งหลายนั้นจะเข้าร่วมด้วยมากน้อยหรือจะไม่ว่างน้อยนั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ใจโอ้โหก็มีแต่ข่าวเดิมๆนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ประยุทธ์ครับท่านตอนนี้ก็ออกมาปลื้มส้นตีนส้นเบือกอะไรหรือเปล่านี้ก็อย่าไปพูดแบบนั้นนะมันไม่สุภาพครับท่านแต่อันนี้ประยุทธ์ปลื้มผู้ป่วยโควิดรักษาหายเพิ่มขึ้นลั่นประสิทธิเออลั่นประสิทธิภาพงานเริ่มดีขึ้นโดยผู้ป่วยกลับบ้านเยอะขึ้นนี้ก็ไม่ทราบว่าเกี่ยวหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเออจากอะไรวะที่มันสิบสี่วันสิบห้าวันนั้นตอนนี้ก็ลดเหลือลงมาเจ็ดวันนะครับท่านผู้ชมก็ส่งผลให้วันนี้นั้นผู้ป่วยโควิดได้รับการกลับบ้าน สูงกว่ายอดติดนะครับท่านผู้ชมถ้าผมจำไม่ผิดเอ้ยไม่ผิดโดยโควิดวันนี้ new high ไม่หยุดยั้งครับท่านหวังว่าท่านอย่าตื่นตระหนกนะครับท่านผู้ชมไม่งั้นเดี๋ยวไอ้ศรีสุวรรณมันจะไปแจ้งเหมือนที่ต๊อดปิติอาจจะโดนได้โดย new high ไม่หยุดยั้งครับท่านวันนี้บวกขึ้นมายี่สิบสองเออสองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบสองรายแล้วก็ชีวาวายไปหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดศพนะครับแจ้งเข้ามาของวันที่สิบสองสิงหาปีหกสี่นี้ก็คือวันแม่นี้ก็ต้องติดตามอีกทีว่าจะเป็นอย่างไรรวมถึงกรณีของต๊อดปิติด้วยครับท่านโดยรวยล้นฟ้านะครับท่านผู้ชมถึงกับขั้นตอนนี้ก็ยังทนไม่ไหวแล้วหลังจากที่แต่ก่อนแต่ไรนั้นก็ไม่ค่อยได้ออกสิทธิ์ออกเสียงทางการเมืองเท่าไหร่แต่ว่าถึงจุดนี้แล้วเหมือนว่าประเทศไทยจะไปไม่รอดหากยังมีใครบางคนนั้นเป็นผู้นำอยู่นะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองว่าไอ้ศรีสุวรรณนั้นมันจะไปร้องบ้าๆบอๆคอแตกได้เป็นเรื่องเป็นราวอีกหรือไม่อย่างไรรับใบสั่งใครมาหรือเปล่านั้นก็อย่าไปพูดแบบนั้นครับท่านก็จึงเป็นกระแสข่าวที่รวบรวมมาแถลงเบื้องต้นนะครับท่านผู้ชมหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามไปด้วยส่วนเพจ Nut View ในทาง Facebook นั้นตอนนี้เฟซปลอมก็โดนปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมผมกำลังจะเปลี่ยนชื่อให้เหมือนกับช่อง YouTube จึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนขอบคุณที่มารับชมสวัสดีครับ